พี อาร์ พาเที่ยวพามาที่ดอยตุงลอดจ์ ที่พักโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายกันค่ะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
ดอยตุงลอดจ์ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ห่างจากสวนแม่ฟ้าหลวง หอแห่งแรงบันดาลใจ และพระตำหนักดอยตุง จุดเช็คอิน และที่พักอยู่ที่เดียวกันกับทางเข้าพระตำหนักเลยค่ะ แจ้งเจ้าหน้าที่ด้านหน้าและขับรถเข้ามาได้เลย ดอยตุงลอดจ์เดิมเป็นที่พักสำหรับข้าราชบริพารที่ตามเสด็จสมเด็จย่าเมื่อครั้งยังทรงพระชนชีพและเสด็จมาทรงงานที่ดอยตุง ปัจจุบันโครงการพัฒนาดอยตุงได้ปรับเปลี่ยนการใช้งานของอาคารให้เป็นที่พักทั้งหมด สี่สิบห้า ห้องสำหรับนักท่องเที่ยว ท่ามกลางบรรยากาศสงบร่มรื่นและใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถึงแม้ว่าจะเปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปมานานหลายปีแล้ว แต่การดูแลตกแต่งสวนโดยรอบๆที่พักได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี สนามหญ้ากว้างๆมองไปทางไหนก็เห็นแต่สีเขียวสบายตา ช่วงเย็นออกมาเดินเล่นอากาศดีๆก็จะดีมากเลยค่ะ แถมยังมีจุดชมวิวใกล้ๆกับอาคารที่พัก สามารถมองเห็นวิวเมืองด้านล่างและภูเขารอบๆได้ด้วย วิวสวยทั้งช่วงเย็นและช่วงเช้าเลย ในส่วนอาคารที่พักมี สอง อาคาร และห้องพักมีเพียง สี่สิบห้า ห้องเท่านั้น เนื่องจากเปิดให้บริการมานานแล้ว และห้องอาจจะดูเก่าไปบ้างนิดๆนะคะ แต่ของใช้ในห้องต่างๆ ก็มีบริการอย่างครบถ้วน ความสะอาดพอได้ แต่แนะนำให้ติดยากันยุงมาด้วยนะคะ เพราะที่นี่ยุงค่อนข้างเยอะ ติดกับทางเข้าที่พักยังมีร้านอาหาร ครัวตำหนักไว้ให้บริการ ฝากท้องในช่วงเย็นและช่วงเช้าถึงจะอยู่บนดอย แต่ราคาอาหารไม่แพงเลย พอๆกับร้านอาหารทั่วๆไปในเมืองเลย และรสชาติอร่อย แถมเจ้าหน้าที่ก็ให้บริการดีมาก น่ารักทุกคนเลยค่ะ ไหนๆเราก็ขึ้นมาถึงดอยตุงแล้ว ก่อนกลับอย่าลืมแวะดื่มกาแฟดอยตุง ที่ดอยตุงคาเฟ่ ตรงข้ามกับครัวตำหนัก เมนู signature ของร้านที่แนะนำก็คือกาแฟแมคคาเดเมีย มีทั้งร้อนเย็นปั่นให้เลือกตามใจชอบ แถมยังมีเค้กโฮมเมดอร่อยๆให้เลือกทานด้วยนะคะ ดอยตุงลอดจ์อาจจะไม่ใช่ที่พักที่ดีที่สุดในจังหวัดเชียงราย แต่ถ้าหากท่านต้องการความสงบ หลีกหนีจากความวุ่นวายต่างๆในชีวิต ได้มาเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ และอากาศที่ดี ล้อมรอบด้วยต้นไม้สีเขียวๆ มีทั้งเสียงนก เสียงจักจั่นเป็นเพื่อน ดูแลจิตใจ ก็แนะนำมาพักที่ดอยตุงลอดจ์ไม่ผิดหวังกันเลยค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์